ตามติดทีมชาติ ลุย PNC 2022 9 มิถุนายน เข้าแคมป์วันที่ 16 อีก 6 วันก่อนงาน PNC 2022 การเข้าแคมป์ซ้อมทีมชาติก็มาถึงวันสุดท้าย เวลาที่ผ่านมาทำให้ผู้เล่นทีมชาติไทยเล่นกันได้อย่างเข้าใจกันมากขึ้น แม้จะมาจากคนละสโมสรก็ตาม วันนี้พวกเขาจะซ้อมกันแบบเต็ม 100% เพื่อจุดมุ่งหมายของความเป็นแชมป์
ไปเช็คห้องไงใครอยู่ปะวะห้องนั้น
เล่น 0.85 0.9 ครับ
แต่0.85มันข้อมือมันต้องนิ่งตลอดแต่ไอ้พันปีเก่าพี่ไม่ผิดหวังเลยไม่คิดจะขายเลย
ด้วยกัน รถเข้า เพราะเสียใจไปหาเข้าเยอะ
ถือว่า
ได้พี่กินเหรอ
จบแข่งแล้ว
มันก็ไม่ได้ไกลมาก
เราจะเอา อะไรเป็นตัววัดว่าเราสำเร็จแล้ว
มันไม่ใช่พระรามสอง
ประกันชีวิตเหรอ
ไม่ประกันรถ
อ๋อประกันรถ
ประกันรถ
แต่ผมดูไว้เป็นท่อคาวิก
คือเราห้าม อะไรห้ามผ่อนแม้แต่เกมเดียว
ถ้าซื้อแล้วต้องขี่ให้ได้
คือถ้าพลาดมาแล้ว reset
ทำอย่างนี้ได้ก็จะสำเร็จแล้วไม่เกี่ยวกับอันดับก็ได้เกี่ยวเลยก็ได้
เรื่องเหนือ
ไม่ต้องยาว แบบนี้คือสำเร็จแล้วอะไรคือความสำเร็จนั้น
เฮ้ย
ไอ้โรยเทคอะที่บอกให้รวมแล้วนะรวมมาที่กู
น้ำไปน้ำผ่าพุ่งไปเต็มเลย
ขึ้นไปสองคนก็ได้ใจนอนนะมันเสี่ยง
ตอนถัดมาได้พี่
เนินขั้นสองอ่ะ คนมาขอบตรงนะ
เออ
ออกมาคน
ออกพี่ส่งแจนให้ออก ใช่ไปมาหลังรถเห็นรถคือเจอมัน จะน็อกแล้วมีซ้ายกูตัวนึงเข้ามากูเดี๋ยวตัวบนให้เอาตัวบนให้ น้อยตัวนึงมีตัวนึงที่เดียวกันชิ้นเดินได้สองตัวเลย แล้วสองเหลือตัวนึงขึ้นมาใกล้อย่าใกล้ ซ้ายระเบิด ไป
พี่อยากให้พี่ปู่ไปขั้นบ้านเหลืองไว้
โมตี้ก็อยู่แถวนี้
ใช่มีรถผมอยู่พี่ไม่ไปเอานะ แม่
เอารถบังได้ป่ะแจนแค่รถบังอ่ะจบเลยตัวมันจะนิ่งไว้
ถ้าบอกว่าพี่วิ่งมาหาผมได้
เออถ้ามันนิ่งๆก็ยิงให้หน่อย
สองคันนะเว้ยสามคันวนขึ้นไปทาง
ตอนนี้แม่งเรา
ตรงฟ้าตัวหนึ่งพี่
มันสองตีนะที่
พี่แจนฝั่งหัวขวาพี่ไม่ได้พี่แจนได้อุ้มได้
มีคน
พี่แจนพี่ดูตรงนี้ป่ะน่ะมีสองตัว
เดี๋ยวมันจะได้เล่น
จับเครื่องอยู่ขวา
จอดนี้
มารออยู่
หน้าแบบผมขอโทษ
หน้าบอล
ที่สาม
แล้ว
กูเบรกไม่ให้ตรงข้ามข้ามมาได้เดี๋ยวกูวิ่งชิดซ้ายไปเฮ้ยมันนอกวงเราไปเราแค่ข้ามมันปะเราให้ข้ามมันเข้าวงอ่ะเพราะยังมันต้องจะเข้าวงอ่ะเราน่าจะยิงมันได้ปะ
สวนแล้วนะสวนแล้วขีดเดียวแล้ว
พี่แจนพอดูอยู่ปะ
พอดูอยู่พอดูอยู่พี่พอดูให้เรื่อยๆเลย
ทีมแค่นี้แม่งไม่ใช่ละก็บอกเลย
มันจะกดชุบแล้วมันหันเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราพาไปส่งมาไปเอารถตรงห้องน้ำเลยแล้วบ้านเหลืองได้ปะพี่ไม่ได้ดูเจนจีช่วยผมนะพี่ได้อีกตีนึงอยู่
ไม่ได้ผมดูได้เลย
น้องเรา
อุ้ย
ตัวไหนน้องพี่
ฉีดโชว์
ตัวท้ายสุด
โหไอ้เหี้ยคือแม่งฟรีจัด
ว่าเล่นแบบฟรีๆก็มึนหงิดเลยก็จะขึ้นหรือก็จะทำเหี้ยอะไรแม่งดีเลย
ดีเลย2 วิอ่ะก็คือยิงก่อน มันของมันลงเราไม่ทันทีมันลงมันต้องติด1 วิแล้วกว่าจะยิงปืนออกมายิงสู้แม่ง
บล็อกให้จะไม่รู้บล็อกไหนแล้ว
เออ เดินนี่แล้วเดินนี่แล้ว
ที่พีโอมันวนมาใช่ไหม มันมีตี้ อยู่ในร่องเขาอะสเตลมึงเว้ยมีตี้วนมาตลอดที่
ไอ้เหี้ยบนเขานั่นแหละพี่มันถ้าสมมติเราโดนหลายทางเราต้องลงมาเสร็จแล้วค่อยขึ้นไปแจม
พี่ว่าถ้ามึงอยู่เนี่ยมันก็ได้เพื่อนทีม คือเมื่อวานมันเดินบนนี้ให้ถูกระวังแต่วันนี้มันเดินลงนี่เลยเพราะมันรู้ว่าฝั่งนี้คนนึง เป็นคือเวลาเราบล็อกเขาอะเราจะบล็อกแค่มองเห็นเนี่ยแต่ไอ้พวกในหมอกเราไม่สามารถเดาได้ถูกไหมพอถึงเวลาเราต้องเอ๊ะใจแล้วรีบก็คือต้องรู้ตัวเร็วอะแล้วรีบไปกลับบ้านก่อนดีกว่าแล้วก็ดึงเพื่อนออกมาแล้วเพื่อนค่อยออกมาอีกรอบ ก็จริง
ผมว่ามันต้องไปสักทีมอ่ะ ผมตามลายแม่งเลยแหละ
ดีหมดแล้ว
ถูกบ้าน
เนี่ยมีแต่คนจ้องเล่นงาน อันนี้แม่งเถื่อนว่ะ
ถูกไหม พอวงปุ๊บ เรากัก2-2เนี่ย ไอ้บอลเตรียมมาออกแจกยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยมันไม่ถอยว่ะเอามึงออกเลยไปรวมนี่ซะเพราะมันแคมป์แรกพี่ก็เลยบอกว่าเราพอวงขึ้นอย่างเงี้ย
การประชุมแผนครั้งสุดท้าย
ปุ๊บ เล่นจะวิ่งอะไรแล้วแต่มันก็เสีย
ที่ผ่านมา ทีมชาติไทย
ผ่านเวลาไม่นานเท่าไหร่
ได้ลงเล่นในห้องซ้อมร่วมกับทีมชาติอื่นๆ
มันก็แคมเข้ามาเรื่อยๆแล้ว
โค้ชจักร
รวมกันเมื่อไหร่
ได้เก็บเกี่ยวข้อมูลที่มีค่า
ก็พัง ก็คือหมายถึงว่าแม่งพุ่งเข้าไปอ่ะพี่ไม่ได้โฟกัสไปโดนหรอกพี่จะบอกว่ามันมีการโจมตีแบบ
ทั้งของทีมอื่น และของทีมชาติไทยเอง นำมาวิเคราะห์ปรับแผนให้สอดคล้องเข้ากับตัวผู้เล่นแต่ละตำแหน่ง
อะไรก็แล้วแต่
และวาง position ของทีมชาติไทย
มันต้องเอาอะไรมานั่นว่ะ
ให้เหนือกว่าทีมต่างประเทศ เป็นการประชุมแผนที่กินเวลาไปนานกว่า
เราวงตรงกลาง
3 ชั่วโมง
ก็เรา control ได้ เราจะมาช้าพอแล้วเราจะไม่มีหลังด้วยเพราะว่าโดนเข้า นี่แข่ง9เนี่ยคือวันนี้ ทีมอื่นๆเขาจะบินกันวันไหน เพราะนั้นช่วงเนี้ยในไทม์ไลน์ที่เท่ากันเขาบิน12 พันเลยเขาอาจจะบิน11เพราะนั้นเขาก็จะมีเวลาเพิ่มอีกวันหนึ่ง พลังที่เป็นบ้านเราพลังที่เราอยู่สบาย เฟสแรกคือเรียนรู้ แต่อยู่เวลาไอ้ไทเปลง
ไทเปลง
เราลงบอดี้ก็ได้
ฮีโรอีกคืออะไรวะโซนไหนวะ
ปกติ
เฮ้ยฟินแลนด์ไหม
อาร์เจนตินา
อาร์เจนตินา ฟินแลนด์จอคนปะ
ใช่ แชมป์อ่ะ
กูต้องอยู่หลัง
คือ reset เพราะว่าเองเชื่ออะไรเองไม่ได้ให้เป็นถูกป่ะเนี่ยสำคัญที่สุด
มันฟอร์
มันก็จะแบบว่าอะไรกระทบกระทั่งหน่อยกูก็จะฝ่อแล้วเราต้องมานั่ง reset แบบแจนที่บอกแต่พี่บอกว่าถ้าเองได้ไปอ่าน เองทนไม่ได้เองได้ไปอ่าน ก็ไม่เกี่ยวอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนที่อยู่ไกลเรามาก สุดท้ายแล้วเราอ่ะคือพลังของตัวเอง พลังของตัวเอง ที่เขาบอกว่า Master of My Soul อ่ะ เราเป็นเจ้าของจิตวิญญาณตัวเองเพราะว่าสิ่งนี้ควบคุมได้ไหมล่ะไม่ได้เราทำดีดีใจกับมันว่าเห็นไหมกูทำได้เรื่องความสุขประมาทที่พี่ปูบอกงานที่แคมป์เนี่ย ก็คือสำหรับพี่โอเคมาก คือพี่บอกนะเองอาจจะบอกว่าทำไมไม่ดูแจไม่ดูอะไรคือพี่บอกว่าอยากทำให้สบายมากกว่าความรู้สึกมันได้แล้วคือจบไปเราไม่จำเป็นต้องเคร่งเพราะว่า พี่อยากได้สมาธิในวันแข่ง มันไม่ใช่การแบ่งกันเฉยๆโอเคน่าจะประมาณนี้ ไปจบ
เชียร์ไฟมันลุกเลยจ้าไฟมันลุกเชิญ
โอเค part ของพี่คือจบแล้วการฝึกซ้อมต่อไปจะเป็น part ที่โรงแรม
เนี่ยอันนี้ feel นักแข่งดีกว่าแบบพูดตรงเลย เอาง่ายพวกผมไม่มีอะไรเยอะขอบคุณพี่พี่เหมือนพ่อดูแลลูกจริง อบอุ่น
ครับคุณครับ
อบอุ่นมากพี่อันนี้พูดจริง เนี่ย mood and tone เนี้ย
เดี๋ยวผมให้สอง
มันช่วย
แก้ม
จริงพี่จริงจริง
เดี๋ยวเราเหลืองานสุดท้ายที่โรงแรม โอเคเริ่มประชุมไป
ครับผม
นี่คือการเก็บตัววันสุดท้าย ก่อนที่ทุกคนจะไปเจอกันอีกครั้งในวันที่ 12 มิถุนายนที่โรงแรม พร้อมกับทีมชาติอื่นๆ ที่กำลังทยอยเดินทางมาสู่ประเทศไทย โค้ชจักรให้นักกีฬากลับบ้านเพื่อผ่อนคลายและได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ก่อนมุ่งสู่ศึกใหญ่ PNC 2022 ที่ไอคอนสยาม แต่เหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ปู่ชิวต้องขอถอนตัวออกจากทีมชาติกระทันหัน เนื่องจากตรวจพบเชื้อโควิด -19 และให้เบลมอสสมาชิกทีมเดเทรดเกมมิ่งเข้ามาแทน เหตุการณ์ครั้งนี้โค้ชจักรจะแก้แผนในเวลาที่เหลืออีกแค่ 3 วัน ก่อนงาน PNC 2022 จะเริ่มต้นขึ้นได้หรือไม่ ตามติดต่อตอนต่อไป EP 7 เร็วๆนี้ ชมความมันติดขอบสนามเข้างานฟรีของแจกเพียบแล้วเจอกันที่ไอคอนสยาม PNC เชียร์ไทยให้ลั่นฮอ